ได้มีลูกค้านำพระมาแบ่งนะครับผม เป็นเนื้องาช้างเมมมอธนะพี่นะ ของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้จัดสร้างใน ปี 2541 นะครับผม เขาเรียกว่ารุ่นองค์ลอยนะพี่ฐานทองคำทำด้วยทองคำแท้นะครับผม เดี๋ยวผมส่องมาดูนะแล้วก็อุดทองคำด้วย จะหายากนะพี่นะ หายากหายากใช้ได้เลยครับผม เรามาดูสิมนะครับ นี่ สวยมาก คมๆเลยนะครับ จะมีทั้งหมดด้วยมีด้วยกัน4พิมพ์นะครับผม4พิมพ์ก็คือพิมพ์องค์ลอย พิมพ์เตารีดใหญ่ พิมพ์พระรอดใหญ่พิมพ์พระรอดจิ๋วนะครับผมวันนี้ผมมาได้ผมเอามาให้ดูแค่ผมได้มาสามพิมพ์ องค์ลอยใหญ่พระรอดใหญ่ พระรอดจิ๋วนะครับผม